สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวด่วนเลขดัง ชาวบ้านแห่ชมบายศรีรูปท้าวเวสสุวรรณไม่ลืมส่องเลขเด็ดธูปมงคลและเลขขันน้ำมนต์วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่วัดจิตสูง ตำบลไม้เค็ด อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี ได้จัดพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ บริเวณหน้าโบสถ์ โดยได้มีการจัดทำเครื่องเซ่นไหว้ โดยที่ชาวบ้านให้ความสนใจไปยังบายศรีรูปท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งประกอบขึ้นจากโฟมและใบตองสด รวมทั้งเครื่องประดับตกแต่ง ให้เป็นบายศรีรูปท้าวเวสสุวรรณ หนึ่งเดียวในไทย ซึ่งมีความสูงประมาณ สอง เมตร โดยมีฟ้าฝนโปรยปลายลงมาระหว่างทำพิธี กระทั่งถึงช่วงพิธีที่ต้องบวงสรวงบายศรี ฝนกลับหยุดตก ทำให้เป็นที่อัศจรรย์ใจของผู้ที่มาร่วมพิธีเป็นอย่างมาก หลังเสร็จสิ้นพิธีการทำบวงสรวง ได้มีการนำนางรำ ซึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี ได้มารำถวายให้กับงานบวงสรวงในครั้งนี้ หลังจากเสร็จพิธีแล้ว ชาวบ้านได้ต่างมุงดูเลขธูปที่ปรากฏขึ้นอยู่ในงาน และเลขขันน้ำมนต์ โดยเลขธูปที่เจ้าอาวาสทำพิธีจุดนั้น ปรากฏว่าเป็นเลข ห้าแปดห้า ในส่วนเลขขันน้ำมนต์ที่อยู่ในพิธีนั้นเป็นเลข เจ็ดแปดสาม ซึ่งชาวบ้านก็ได้พากันนำเลขไปเสี่ยงโชคในงวดนี้สำหรับวัดจิตสูงนั้นขึ้นชื่อว่าขันน้ำมนต์ของท้าวเวสสุวรรณเคยให้โชคประชาชนถูกหวยมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบงวด โดยในครั้งนี้ชาวบ้านต่างร่ำลือกันว่าเลขที่อยู่ในบริเวณธูปนั้นไปตรงกับเลขขันน้ำมนต์ที่ทำในพิธีโดยบังเอิญ โดยการสอบถามนางรำ นางสาวสิริวัสยา ประกอบอาชีพเป็นพยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลกบินทร์บุรีเผยว่า มีอาชีพเป็นพยาบาลวิชาชีพ ประจำโรงพยาบาลกบินทร์บุรี ซึ่งตนมีความศรัทธาเกี่ยวกับความเชื่อ เรื่องของท้าวเวสสุวรรณมากกว่า สิบห้า ปี หากว่างเว้นเรื่องการงาน และตรงกับพิธีบวงสรวง หรืองานพิธีสำคัญต่างๆ ตนจะไปรำถวายให้ทุกครั้ง โดยเชื่อว่าการรำถวายจะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ และสามารถป้องกันพยันตรายทั้งหลาย เพราะตนเชื่อว่าอาชีพที่ทำนั้นวนเวียนอยู่กับวิญญาณตลอด ทั้งนี้ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ